สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Project RIP Mobile ครับ ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมจาก พี ซี ที่ port ลงมาอยู่ในเวอร์ชันมือถือนั่นเองครับ ก็กราฟิกถือว่าคุณภาพระดับ AAA เลยนะครับ เป็นเกมแนว FPS นะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะ มาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแล้วกันนะครับ นี่กดเข้ามาครับผม อันนี้คืออมีโหลดบน store ไทยนะอ่าตัวเกมก็จะมีโหมดนะครับตามนี้เลยนะฮะมีให้เราสามารถที่จะอัพกงอัปเกรดปืนได้นะครับ แล้วก็กดเข้ามาตรง option เนี่ย มันจะมีในส่วนของการปรับพวกกราฟงกราฟิก หรือว่าปรับพวก control อะไรต่างๆ ได้นะครับเนี่ยกราฟิกก็กดเข้ามาดูครับ นี่เห็นไหมมันจะมีให้เราปรับสูงสุดถึง Ultra เลยนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับมือถือของแต่ละคนด้วยนะว่ามันจะไหวแค่ไหนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศในส่วนของการเล่นกันก่อนนะครับ ค่อยมาดูเมนูด้านนอกกันอีกทีหนึ่งนะฮะอ่ะกดเข้ามาตรง Project RIP ตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยนี่ฮะมันก็จะมีโหมดหลักๆอยู่ สอง โหมดก็คือมี Mission นะครับ แล้วก็มีโหมด Hard Mode ตรงนี้นะครับเนี่ยกดเข้ามาดูปุ๊บนี่มันจะมีโหมดย่อยเข้าไปกว่านี้อีกนะครับ ก็ต้องผ่านไปทีละอันก่อนนะครับเนี่ยอีก สอง อันมันยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ก็ต้องรอให้มันปลดล็อกก่อนนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็เช่นเดียวกันครับเนี่ยกดเข้ามามันจะมีโหมดย่อยอีก สาม โหมดนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เล่นตามระดับเลเวลครับ มันจะค่อยๆปลดล็อกมานั่นเองนะครับผมมาทีนี้ก็เข้าไปที่ mission ก่อนละกันนะครับ อืมนี่ฮะไปเลยครับ นี่มันก็จะมีด่านให้เราเลือกนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปต่อสู้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอให้มันปลดล็อกเช่นเดียวกันครับ อย่างเช่นด่าน Easy เนี่ยเราก็จะต้องผ่านก่อนนะครับ ถึงจะสามารถไป normal ต่อได้ แล้วก็ normal ก็จะต้องต่อไป hard นะครับ ตามนี้เลยนะ มันก็จะมีให้เราต่อไปนะครับ มันก็จะบอกอยู่ว่าถ้าคุณอยากเล่น normal คุณต้องผ่าน easy ก่อนนะ ประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศเลยแล้วกันนะครับ กดไปปุ๊บนี่ ในส่วนของอาวุธก็จะมีมีดนะครับ มีปืนพกนะครับ แล้วก็จะมีปืนลูกซองด้วยนะครับผม เออ อ่ะโอเค เดี๋ยวกดเข้าไปต่อสู้เลยดีกว่าครับ จัดไปฮะ มันก็จะเป็นการบอกว่าให้เราต่อสู้ผ่านไปเป็น wave wave นะครับผม อืม บน พี ซี ก็เกมนี้ก็เอ่อไม่ได้ดังอะไรมากมายนะ อืม เนี่ยแต่กราฟิกมันสวยไง เนี่ยมาลงมือถือเห็นปะเออกราฟิกมันสวยงามเลยนะครับ โอเค ไปฮะ จัดไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทำไมปุ่มผมมันเหมือนมันมันจะ bug วะเนี่ย เนี่ยปุ่มเคลื่อนที่เนี่ยเห็นปะมันจะมีแบบเป็นสีสีแปลกๆนะครับ ช่างมันนะฮะ เออ เหมือน bug อะ ในส่วนของการโจมตีเนี่ยนะครับ การยิงเนี่ยมันจะยิงแบบ auto นะ แล้วก็ในแผนที่เนี่ย มันก็จะมีแบบว่าเอ่อพวกกระสุนปืน พวกยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราสามารถที่จะเก็บได้ด้วยนะฮะ อืม กดกระโดด กดเปลี่ยนปงเปลี่ยนปืนได้นะครับ นี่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 กระสุนปืนนี่ไง สามารถมาเก็บได้เลยเห็นไหมอุ้ยอุ้ยซอมบี้ซอมบี้ จัดไป นี่แน่เออ ปึ๊บ นี่เสียงซอมบี้ เสียงซอมบี้ เฮ้ย มันมาจากไหนวะ โอ้ ข้างหลัง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โห ซอมบี้เยอะว่ะ ตูม นี่แน่ นี่เห็นไหม เห็นไหม ซอมบี้มันเยอะมากนะครับ ก็ต้องพยายามแบบว่า เอ่อ ดูทั้งข้างหน้าข้างหลังด้วยนะ อืม โอ้ย กระตุก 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 มีกระตุกเป็นช่วง โอเค เรียบร้อย มา เก็บเกาะ เก็บเกาะ มันจะมีเกาะนะครับ เนี่ย สีน้ำเงินน่ะ อันนั้นคือเกาะนะครับ มีเต็มคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็จะมีเลือดทั้งหมด สองร้อยสี่สิบหก นั่นเองนะฮะ มาแล้ว มาแล้ว ยิงหัวนะ ถ้าเป็นไปได้คือยิงหัวนะครับ มันจะได้ตายเลย เออ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตูม โอ้โห ไม่ตาย นี่แน่ ปึ๊บ เก็บไป เก็บไป นี่ โอเค เมื่อซอมบี้ เอ่อ เวฟแรกตายนะครับ มันก็จะต่อเวฟสองต่อเลยนะฮะ อืม ปึ๊บ ตอนนี้ผมยังฆ่าไม่หมดนะ ผมยังฆ่าซอมบี้ไม่หมด เพราะว่า อ่า เวฟสองมันยังไม่มานะฮะ อยู่ไหนว่าซอมบี้ โอ้ โอ้ นี่ไง นี่แน่ สามารถเปลี่ยนเป็นปืน เอ่อ ลูกซอง เอ้ย ปืนไอ้นี่ได้นะครับ ปืนพก ปืนพก เออ โอเค อ่า เวฟหนึ่งผ่านแล้วเห็นไหมฮะ เวฟสองก็จะมาต่อเลยนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้อยู่ไหน มันดูแบบ เอ่อ ดูหลอนๆนิดนึงนะ เออ โอเค โอ้โห ซอมบี้ตัวใหญ่กว่าเดิมอีกว่ะ โอ้โห นี่ยิงไกลได้ คือในแต่ละเวฟเนี่ยมันก็จะเริ่มมีซอมบี้แปลกๆมานะครับ เฮ้ย ยิงหัว นี่แน่ หัวแตก สวยงาม โอ้โอ้ มาจากไหนวะเนี่ย ยิง นี่แน่ อื้อหือ โอ้โห มาเพียบเลย นี่แน่ เออ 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 ฮือ โอ้ โอ้ เปลี่ยน เปลี่ยนปืนก่อน เปลี่ยนปืนก่อน ไม่ไหว ไม่ไหว นี่แน่ ยิง นี่แน่ โอ้ย มาแล้ว เดี๋ยวก่อน ไปหา เอ่อ กระสุนก่อน โอ้ย โอ้ย อยู่ข้างหลังเหรอ โอ้โห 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 มาจากไหน มุดดินมาด้วย อือหือ กระสุนปืน กระสุนปืน เกาะ เกาะ เกาะจะหมด เกาะจะหมด นี่ เก็บเกาะ เก็บกระสุนปืนนิดนึง มาแล้ว มาแล้ว เอื้อ เอื้อ ยิงไม่โดน โอ้ย โอ้ย เอาเล็งอยู่นั่นแหละ เอื้อ โอ้ย โอ้ย ตาย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เปลี่ยนปืนก่อน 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 โอ้ย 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 <chuckles> นี่แน่ เออ โอเค สวย คือปืนลูกซองอะนะครับ มันจะแบบว่ากว่าจะใส่กระทรงกระสุนอะไรอย่างเงี้ย มันช้าไง ในส่วนของการ reload อะนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะไปปรับได้นะ อืม อัพโกอัพเกรดปืนให้มันแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ สามารถทำได้ อุ๊ย อุ๊ย ซอมบี้ ยิง อืม อืม กว่าจะยิงนะ เฮ้ย ตอนนี้ wave สามแล้วนี่หว่า final เนี่ย wave เนี้ย ถ้าเราผ่าน wave นี้ไปได้ก็ต่อไปก็จะเป็นเอ่อด่าน normal ต่อนะครับ คือมันจะให้เราเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆอ่ะ มาแล้วมาแล้ว อือหือ อ้าวโดนยิงทีเดียวหัวตายเลยว่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว มันจะมีขีดบอกอยู่ไหมฮะ เนี่ย มีขีดด้านบนบอกอยู่นะครับ โอ้ย เออ เออ โอ้ย หัวแตก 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 อุ๊ยอุ๊ยข้างหลัง ข้างหลัง มาอีกแล้วตัวนี้ ยิงไกล ยิง ต้องยิงสองรอบ โอ้ กระสุน ปืน ปืนใหม่ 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 เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย เพื่อน เพื่อน เดี๋ยวตาย เพื่อน เพื่อน โอ้โห เฮ้ย อยู่ไหนอีก อืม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 เฮ้ย ขอยาหน่อย เฮ้ย ต้องการยา เออโอ้ย เจอแต่กระสุน ยาอยู่ไหนเนี่ย เกาะก็ได้อะ เฮ้ย นั่นไง เกาะ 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 ปึ๊บ วิ่งหา ไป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 หืมโอ้ ซอมบี้ตามหลังมาอยู่เดี๋ยวก่อน ไปหาเกาะก่อน อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ อืม เก็บไปก่อนฮะ เก็บไว้ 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 ปึ๊บ โอเค มีหัวใจแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่ โอ้โห มันคือตัวอะไรเนี่ย มันคือตัวอะไร มันคือตัวอะไร มันไม่ตายง่ายด้วย โอ้โห ผมต้องไปอัปเกรดปืนใหม่ว่ะ อย่างนี้ โอ้โห เรียบร้อย บอส เจอบอสไปจบเลยฮะ เรียบร้อยจ้า โอ้โห mission fail <laughs> เออ ก็พอเล่นเสร็จนะครับ มันก็จะมีบอกสถิตงสถิติอะไรมานะครับ แล้วก็ เอ่อ ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับผม อืม จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ กดกลับไปนะครับ คือถ้าเราเล่นไม่ผ่านด่านเนี้ยนะฮะ เราก็ เอ่อ กลับมาเล่นใหม่ได้นะครับผม อืม ประมาณนั้นแหละนะ เห็นไหม มันจะมีแบบว่าได้ เอ่อ ของอะไรมาเพิ่มเติม แล้วก็ได้เงินมาด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูเมนูหน่อยละกันนะครับ ก็นี่สามารถอัปเกรดปืนกดเข้ามาดูครับ นี่มันจะมีให้แบบว่า เอ่อ สามารถที่จะปรับแต่งพวกโหลดองโหลดเอาตรงนี้ได้นะครับ นี่เห็นไหม ปืนก็จะได้เนี่ย มันจะปลดล็อกอีกทีตอนเลเวลสามนะครับ ตอนนี้ก็คือ เอ่อ เก็บเลเวลไปก่อนเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย ก็จะค่อยๆปลดล็อกเอานะครับ ตอนนี้มีแค่ปืนลูกซองอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็ เอ่อ กดออกมาอัปเกรดปืนได้นี่ฮะ อ่า เห็นไหมฮะ มันจะมีให้เราทำการ อัพปงอัปเกรดอยู่นะครับ นี่ ตามนี้นะครับผม เห็นไหม เข้ามาแล้ว เออ อัปเกรดพวกดามง damage อัปเกรด เอ่อ เนี่ย การใส่พวกกระสุนกระสุนให้มันเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะใช้ไอ้เจ้าตัวเนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ยด้านบนเนี่ยนะครับ ซึ่งเราก็จะเก็บจากการที่เวลาเราไปเล่นผ่านด่านนั่นแหละนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมอัปเกรดเลยละกัน ทั้งสองอย่าง ปึ๊บ นี่อัปเกรดอันนี้ด้วย damage เพิ่มเติม นี่ เผื่อมันจะรวดเร็วขึ้นมา นี่ อันนี้ก็ อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน อืม เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อัปเกรดแค่คร่าวๆแล้วก็อันนี้คือมาเอ่อให้ดูในส่วนของการอัปเกรดนั่นเองนะครับอืมตามนี้นะ อืมแล้วก็เนี่ย มีดเมิดนะครับ อัปเกรดได้หมดอะนะครับ อืมประมาณนี้นะ เออ โอเค แล้วก็ทีนี้ก็ตัวเกมก็จะมีอื่นๆด้วยนะครับเนี่ยมี agent ตรงนี้นะครับ สามารถมาปรับเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะปลดล็อกตามระดับเลเวลเช่นเดียวกันนะครับผม มีอวตารคือพวกซอมบี้ต่างๆนะครับนี่ ระดับเลเวลอะไรก็ว่าไปนะครับ มันก็จะมีปรับเปลี่ยนไปตาม ที่เป็นเลเวลเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เนี่ยอะไรพวกเนี้ยนะฮะก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับผมมี achievement ด้วยนะครับ ถ้าทำอะไรสำเร็จตามที่ตัวเกมมากำหนดก็ได้ของได้เงินมานั่นเองนะครับผม โอเคนี่มี scoreboard ด้วยเออเนี่ย อ่า scoreboard นะฮะแต่ไม่เห็นมีอะไรเลยว่ะ เออนะครับคร่าวๆประมาณนี้ option ก็เข้าไปดูแล้วเนาะอันนี้ก็ Get Store ก็เป็นแบบว่าเอ่อมีให้ดูโฆษณาแล้วก็เอ่อร้านค้านะครับเป็น Store นะครับผมรอมาโหลดแป๊บหนึ่งตอนเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีนะครับตามนี้นะ ตัวเกมก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วครับก็จะเป็นประมาณนี้ทีนี้ถ้าเราอยากจะเล่นต่อก็กดเข้าไปเหมือนเดิมครับกดเข้าไปตรงโปรเจกต์นะครับแล้วก็จะมี mission เข้ามาได้เลยนะครับเนี่ยเข้าไปเล่นต่อได้นะครับผมแต่ว่าผมเล่นให้ดูแบบคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมทีนี้ใครมีอะไรสอบถามก็สามารถสอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับย้ำอีกทีหนึ่งว่าตัวเกมเนี่ยมันมีให้โหลดอยู่บน store ไทยนะครับก็เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับอย่างที่บอกนะว่ากราฟิกมันค่อนข้างดีเลยนะครับจึงอาจจะแบบว่าถ้าโทรศัพท์ไม่แรงพอก็อาจจะเล่นไม่ได้นะครับ โอเคเอาไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีทุกคนจ้า